สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะคุณผู้ชมเนาะขณะนี้เราอยู่ที่ วัดบ้านกระชายนะคุณผู้ชมเนาะอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดบ้านกระชายนะคุณผู้ชม วันนี้แอดมินก็มาจุดธูปขอหวยกับแม่ตะเคียนทองนะคุณผู้ชมเนาะ วันนี้เราไม่รู้นะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าเห็นหลวงตาบอกว่าตอนกลางวันแม่ปทุมทองท่านนอนเนาะ เราก็เลยมาจุดธูปขอนะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็มารอดูกันนะท่านผู้ชมนะว่าตัวเลขในธูปจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราเดิน ท่องเที่ยวกันก่อนนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะท่านผู้ชม เราจะมาดูตัวเลขเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราเดิน มาดูรอบๆกันก่อนนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพนครนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาถึงที่นี่เนาะเกือบจะบ่ายหนึ่งโมงแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูภายใน บริเวณวัดกันก่อนนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ กับแม่ตะเคียนทองที่เราจุดธูปขอพรไว้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู รอบๆวัดกันก่อนนะท่านผู้ชมนะว่าจะมี สิ่งไหนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ ในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ อากาศช่วงบ่ายกำลังพอดีนะท่านผู้ชมไม่ร้อนไม่หนาวเนาะ สำหรับที่นี่นะท่านผู้ชม อีกสักครู่นะท่านผู้ชมนะเราจะไปดูตัวเลขที่เราจุดธูปขอไว้นะท่านผู้ชม กับแม่ตะเคียนทองเนาะ ดอกไม้ที่สวยๆนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนาะ แอดมินก็จะไม่ทำคลิปยาวนะท่านผู้ชมเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูจบจบกันไปนะท่านผู้ชมเพราะว่าบางคน ก็บอกแอดมินว่า คลิปยาวไปดูยังไม่จบนะท่านผู้ชมแอดมินก็จะพยายามจะทำคลิปไม่ยาวเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบ เวลาพอดีนะท่านผู้ชม ก็จะได้ดูแล้วก็จบไปทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะจะได้ไม่เสียเวลามากนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมภายในวัดเนาะ ที่วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชม สำหรับว่าวที่มีคนมาทำให้หลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้มันขาดนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม มันขาดเนาะก็ยังไม่ได้บูรณะกันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับว่าวตัวใหญ่ๆตัวนี้นะท่านผู้ชม ลมพัดเนาะมันก็ขาดนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ สำหรับว่าวของหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ที่มีคนนำมาถวายนะท่านผู้ชมเนาะขาดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะที่เรา จุดธูปไว้นะท่านผู้ชม ว่าตัวเลขเราจะได้ตัวไหนนะท่านผู้ชมนี่คือแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะแม่ปฏิแม่ตะเคียนทองปทุมทองนะท่านผู้ชม ตอนกลางวันท่านก็จะนอนนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าหลวงตาท่านพูดอย่างนั้นเนาะ แล้วท่านก็จะตื่นมาอีกที ช่วงใกล้ๆเย็นนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่จะมาขอหวยเนาะ ก็มาขอที่นี่ได้ช่วงเย็นนะท่านผู้ชมเนาะแต่แอดมินไม่มีเวลา มากขนาดนั้นนะท่านผู้ชม ก็เลยมาขอตอนช่วงบ่ายแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันนะครับท่านผู้ชม สำหรับแม่ตะเคียนทองที่นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะมารอดูด้วยกันนะท่านผู้ชมตัวเลขจะได้ตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ธูปนะท่านผู้ชมที่แอดมินจุดธูปไว้เนาะตัวเลขยังไม่ปรากฏนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะติดตามไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดู ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขตัวที่สามเนาะ ตัวเลขทั้งหมดจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง คน เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็จะผิดพูดผิดพูดถูกนะท่านผู้ชม สำหรับช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงของเราใกล้ถูกทั้งบนและล่างในงวดที่แล้วนะท่านผู้ชมมาติดตามงวดนี้นะท่านผู้ชม ตัวเลขสวยๆจากแม่ตะเคียนทองของเรานะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขปรากฏขึ้นมาทั้งสามตัวแล้วนะท่านผู้ชมตัวเลขสวยมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะ หก ห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะหกห้าห้าหกห้าสองสองห้า หกสองสองหกนะท่านผู้ชม ก็เก็บไปพิจารณาในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่กันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ หกห้าสองนะท่านผู้ชม หกห้าห้าหกห้าสองสองห้า หกสองสองหกนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในคลิปนี้นะผู้ชมนะตัวเลขสวยมากนะท่านผู้ชมอย่าลืมเก็บไปพิจารณา กันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมแอดมินอยากให้ดูคลิปทุกๆคลิปของแอดมินให้จบนะท่านผู้ชมแล้วก็จดตัวเลขไว้เนาะ ว่าทางช่องแอดมินให้ถูก จริงตามที่แอดมินพูดหรือเปล่านะท่านผู้ชม แอดมินไม่ได้มโนนะท่านผู้ชมเนาะ เราหาตัวเลขให้คุณแบบสะใจแบบนี้นะท่านผู้ชมนะทางช่อง เลขเด็ด คนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ดูไม่จบ ดูไม่จบคลิปก็จะเสียดายนะท่านผู้ชมแอดมินก็พยายามทำคลิปไม่ยาวนะท่านผู้ชม เพื่อให้ทุกๆท่าน ได้ดูจนครบจนจบนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขสวยๆในช่องของเราในงวดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงที่เรามาจุดธูปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับแม่ตะเคียนทองในงวดนี้ก็จะเป็นตัวเลขหกห้าสองนะท่านผู้ชม หกห้าห้าหกห้าสองสองห้าหกสองสองหก เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง สำหรับคลิปนี้ลงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ